สวัสดีทุก FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับจากมาที่นู่นนะคะ มีใครมาเยี่ยมบ้านเราค่ะนะคะ อัน
เขาก็คือกัน
จุดใดก็มาฮอดกับปรึกษากันสองคนเลยบ่
ครับผม
คุยน้ำออยเลยบ่
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ว่ายังไงคะ
มาตามหา
มาตามหา
เอามึงยาง
เจ้าของ
เจ้าของ
เจ้าของที่คือยางนับขาอยู่เด้เด้เด้
เพราะอัน
ไม่เพื่อนบอกว่า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
หาพี่สาวเพื่อน พี่สาวหรือน้องสาว
พี่สาวเพื่อนเออ
พี่สาวดำหน้าอยู่ว่าซั่น
ฝั่ง ฝั่งที่อยู่ข้างลุงพลน่ะ
ข้างล่าง
เออนั่นแหละเพื่อนเจ้าเพื่อนเป็นอัน
ไป แรงคุณจักบ่
บ่เคยลงไปไหมให้ดีๆพาไปบ่
นั่นแหละไกลไหม
เดี๋ยวให้ดีๆพาไปดีกว่าเพราะว่าออยก็รอรับมาหินอ่อนเหมือนกัน
เนาะ
ใช่
ก็เห็นเขาพากันจับจองที่ที่อยู่ข้างๆลุงเห็นไปขายของกันก็เลยมาถามเพื่อนว่าฮอดไสแล้ว
อ่า อืมอันนั้นของใครอ่ะ
ล็อกที่อยู่
ตัวแรก
ไม่รู้คือกันน่าจะเป็นคนข้างนอก
ไม่รู้ พ่ อค้าแม่ค้ามั้ง
ครับ
เดี๋ยวเราไปตามหา
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวไปส่องมึงดิเราอยู่ไกลบ่แอล
บ่ไก่บ่ไก่แต่ว่าเอาบ่อยากพาน้องไปนะมันมีสะ
เออ อ๋อบ่เป็นหยัง
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำให้เดินลงไปเลย
อ้ายอ้ายเพิ่นบอกว่าอันไปทางนี้เพิ่นว่า
แมน ไม่ต้องเลยค่ะ คุณสวย กระดับกระดับไปนำตรงไปเลยตรงลงไปก็สิเป็นไฮนาเลยเลยไปอยู่ค่ะก่อน ก็เห็นปรึก
ไปลูกค้าก่อนเนาะ
ค่ะ เห็นคุยกันสองคนนึกว่ามาทำอะไรกันเนาะโอ้ย เพื่อนอ่ะ นะคะ ก็ <laughs> อันนี้ไม่ได้มาเยี่ยมบ้านเรานะคะ มาถามทาง <laughs> ไปถือบ่ล่ะตรงลงไปเลย เออ ไป ตรงลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย ไปเราไม่ไปแม่ไม่ได้ไป ตอนนี้เราก็ นะคะ มาถึงแล้วเนาะนะคะเราก็ ตัดธงตัดแปลงนะคะแปลงสวนยางนะคะดีๆก็ได้รับเงินเพิ่นมาไว้แล้วนะคะ เราก็จะต้องทำให้เสร็จนะคะ เงินเพิ่นเนาะนะคะ เอารีบเอาลูกรีบเอาเอา ค่ะโอ้ยน้องมุกตา ตอนนี้ดีๆก็ตัดหญ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ FC นะคะ ก็พี่ๆเพิ่นมาถามเรื่องที่นะคะ ที่ที่จะเช่าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นพี่สาวของ พี่ทานนะคะ ค่ะค่ะ อะไรคะ ค่ะนะคะก็คุณดีก็ตัดหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ส่วนดีเดนะคะ ก็อยู่นู่นนะคะ ค่ะนะก็ ตัดหญ้าชะนีก่อนนะคะ เพราะว่า ก็ได้เงินเพิ่มมาแล้วเนาะนะคะ มาใช้จ่ายในครัวเรือนเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เลยต้อง ตัดนะคะ ให้เพื่อนนะคะ ให้มันจบไปเนาะนะคะ ตอนนี้ก็ มีน้องนุกกับพี่ดิศรนะคะ มาถามเอลนะคะว่าอยู่ตรงไหนประมาณนี้นะคะ แอลก็อยากพาไปอยู่หรอกค่ะนะคะแต่ว่า อยากน้องเนาะนะคะ ติดน้องนะคะทำให้ไม่มีใครดูแลน้องเนาะถ้าน้องไปด้วยนะคะกลัวค่ะนะคะกลัวเอาไม่ทันนะคะ เพราะข้างล่างหลังบ้านเรานี่ก็จะมีแต่ สระนะคะ FC ทีนี้ก็สระนะคะ ทางข้างก็เป็นสระเหมือนกันนะคะ แอลก็เลยย่านนะคะย่านน้องตกสระตกห่วยเนี่ยก็เลยสี่บอกพี่ๆเพื่อนนะตรงลงไปเลยค่ะนะคะตรงไปให้ไกลไกลไกลเลยนะคะข้างล่างสุดๆเลยค่ะนะคะก็เลยก็เจอเองนะคะ ตอนนี้ เราก็พัฒนาบ้านเราให้น่าอยู่ก่อนนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นเดินลงมาอยู่ค่ะสำหรับ พี่ทันนะพี่ทันเนาะนะคะ ใจ น้องมุกตาคะ ทำอะไรคะ
สติกเกอร์ค่ะ
ทำอะไรนะคะ
สติกเกอร์
สติกเกอร์หนูร้อนไหมคะ
น้ำ
ร้อนวันนี้ไปโรงเรียนได้อะไรบ้างคะมีการบ้านเปล่า
เงินบ้านหนูครูตี
พูดีโอ้ยมึงน้องแมวค่ะมีน้องเหมียวนะคะก็ไม่มีชื่อเนาะ
น้องเหมียวน้องหมีอะไร
แต่น้องมุกตาเรียกว่าน้องเหมียวเรียกว่าอะไรนะคะ
ช้างช้างช้างปลา
นะคะเมื่อกี้ก็เพิ่งตากผ้าเพิ่งเสร็จนะคะ FC นะคะ
หมา ไหนน้อยไหม
ก็ได้เวียกหลายอย่างอยู่เนาะมื้อนี้นะคะ
เดเกอร์สิติค่ะ
ตอนนี้เราก็มองนะคะเพราะว่าบอกให้
นี่ปิดค่ะ
พี่ ดิซอนกับนุกกี้เดินมาด้านนี้ค่ะนะคะ
นี่ไปปิดด้วยนะเนี่ย
เพราะว่าข้างล่างเฮาก็สิเป็นสระแล้วก็เป็นไร่นานะคะ
อู้นี่ไปปิด โอ้ แม่
ไรนานะคะ
นี่ไปดูนะโมนะ
อุ้ยใครมา ใครมาอีกคะตอนนี้นะคะ
ไม่รู้พี่เปล่า
หื
พี่
พี่ไหน
เล่ด้วยอ่ะ
อ๋อรู้แล้วเป็นใครนะคะ
เรียนเรียน
พี่ปันกับแม่เตี้ย
ปัน
ก็ไม่รู้มาหาเรื่องอะไรนะคะวันนี้นะคะ อยู่บ้าน
ดูดิเฮ้ยบ้านเนี่ย
แค่ พี่ปัน
เจ้าของที่เนี่ยมันเพื่อนตายนั่นละ
ฮะ
เจ้าของที่อยู่หน้าจอเขาจะเพื่อนอะไร FC
บ่เบื่อดอกบ่เบื่อดอกนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ให้เขามาวัดที่ไงซื้อที่ใหม่อ่ะ ป้าปันมาวัดได้เท่าได้ถึงไหน
นี่ใกล้ๆนี่
นี่เหรอ
เลยแก้วมังกรไปนิดนึง
นี่เหรอ
ค่ะ
นี่เหรอ
ไม่
ค่ะ ประมาณนี้แหละผู้ใดมาซื้อที
โอ้นะ
ก็เฮานี่แหละ
เอา
ไม่ได้เป็นของหนู
ซื้อเพิ่ม
แกนับ49เห็นนับมา 49 เห็นไหม
ออกไปหนังนะ
49
เออนับมา10อัน9ขาใช่ไหม40ได้40นะ
เออ
เออนั่นแหละกันถึงตรงนี้
เพราะว่า40ไอ้นั่นมันเป็นเส้นหนึ่งไอ้มันเป็นไรหนึ่ง
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาหรอก
มันเป็นไรหนึ่ง
อ๋อ
ถ้านั้นนับจากคุณ89มันจะเป็น2ไร่ไงของเฮา
อ๋อ
เขาซื้อเพิ่มให้มาซื้อเพิ่มอีกไร่หนึ่งเด็
ตอนนี้ซื้อเพิ่มแล้วเนี่ย
เออ
ซื้อตรงไหน
นี่ไงมันเลยบ้านเจ้ามานี่
เอาตอนแรกเป็นบ้านใครเนี่ยตอนแรกเป็นที่ใคร
เป็นของอ่าว
อ๋อตอนนี้ซื้อหอซื้อเอาแล้ว
เออ
ดีเยี่ยมนะ
มันก็เลยบ้านให้ไปเท่าไหร่
นี่แหละจะได้เป็นของตัวเองสักทีเนาะ
นี่บ่ 49 แล้วตรงนี้เห็นบ่
แมน
แม่เหนื่อยนะ
เออ
และสองคนนั้นมาดูที่ใช่ไหม
ที่ตากแดดอะนะ
ก็
บ่ไหวไว้ห่อนค่ะพญานาคก็ได้ไปเบิ่งกับพญานาคก็ห่อน
ไปดูปูมา
ไปกราบปู
มา
ไปกราบปูมา
อย่าร้องให้พี่โอ้
พาปันกราบปูมาห่อน
มาให้พี่ขี่ก่อนลูกให้พี่ขี่ก่อน
ปูก็ห่อน โต๊ะหินอ่อนมันได้อยู่บ่
กำลังมา
เท่าไหร่อ่ะ
3,500
เอา ไหนว่าไม่แพงกว่าเตียง
ก็
ทำไมไปถึงทำไมแพงกว่าล่ะ
คงทนเนี่ยคะ
ฮะ
คงทนนะที่ อย่างก็ถึกแดดถึกฝนก็ได้มันคงทนไงอาศัยความ ระยะทางค่ะ
เออ
ยัง
สวัสดีครับพี่
ว่ายังไงคะว่ายังไงคะ
เอาก็นึกว่า
ฮะ
ผู้ใดสันดอก
ว่ายังไงครับ
ฮะ
ไปแล้วมาเป็นไงเจอไหม
เจอแล้วบนบุกป่าฝ่าดงลงไปหาเจ้าของที่
นี่แหละ
สวัสดี
ครับ
เหมือนหา
ค่ะสวัสดีครับลูก
เลิกแล้วเหรอ
คุมทรัพย์ก็ประมาณนี้แหละ
จักแม่นผู้ใด
เดี๋ยววันหลังซื้อขนมมาให้
ฮะ
เออ
เห็น
จักแม่นไผอ๋อมันก็เห็นกันแล้วเนาะลืม
เนี่ย
อืม
มันจื่อคนเออ
พี่เตี้ย ตอนแรกเอ้า อันนั้นเขาบอกว่าเขาแบ่งกันแล้วกันอันให้ไปคุยกับคนนั้นให้ไปคุยกับยายจุ๊บเอาแล่นเข้าไปในบ้านไปถามเรา
อ่ะ อืม
แล้วพอไปหาดูเพื่อนบอกว่าอันให้ไปหาลูกสาวเลยลูกสาวอยู่นั่นดำหน้าอยู่นั่น
เจ้าของ เออ
เหงื่อตก
มีหัวเหงื่อซก
ค่ะนะคะ
ปกติมาน้ำกันมื้อนี้เพิ่นน่ะว่าแม่เพิ่นเมื่อยแม่เพิ่นเลยบ่ให้เพิ่นเลยบ่มา
ก็สรุปแล้วโอเคอยู่เนาะ จ้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
เพื่อนก็บอกให้ลงไปเบิ่งครับฝากกดไลค์ด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยคักเนาะ